สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 26 กรกฎาคมนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็มาเริ่มต้นกันที่แนวทางการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ วันนี้เป็นวันอังคารก็จะมีการประชุมครม.เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ คาดว่าวันนี้น่าจะมีการประกาศวันลงทะเบียนที่แน่นอนออกมานะคะ เพียงแต่ตอนนี้เนี่ยทางข่าวสารที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็มีการคาดกันว่าน่าจะเป็นประมาณวันที่ 15 สิงหาคมถึง 29 กันยายน 65 ก็จะมีเวลาทั้งสิ้นก็ประมาณเดือนครึ่งนะคะ หรือว่า 45 วันนั่นเอง โดยการเปิดระบบให้ลงทะเบียนในรอบใหม่นี้จะเปิดพร้อมกันทั่วประเทศนะคะ แล้วก็จะมีการให้ลงทะเบียนทั้งแบบออนไลน์ หรือว่าจะลงทะเบียนตามหน่วยงานที่ทางภาครัฐจัดให้ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสิน ธนาคารธกส.หรือว่ากรุงไทยรวมถึงหน่วยงานราชการต่างๆ และในรอบนี้นะคะ ก็จะมีการที่ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ป่วยติดเตียง เป็นผู้สูงอายุ เป็นผู้พิการที่เดินไม่ไหวเดินไม่ได้แล้ว ก็จะมีเจ้าหน้าที่ลงไป ให้การลงทะเบียนถึงที่ถึงที่บ้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุม น่าจะไม่มีใครที่ตกหล่นรวมถึงหลักเกณฑ์ในรอบนี้ก็ค่อนข้างรัดกุมมากกว่ารอบก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กังวลว่าคนที่จนจนจริงๆ มักจะไม่ได้รอบที่แล้วเห็นมีแต่คนรวยเท่านั้นเลยที่ได้ เพราะฉะนั้นรอบนี้เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ เนื่องจากว่าทางกระทรวงการคลังเขาก็มีการคัดกรองแล้วก็มีการออกแนวทางมานะคะ ที่แบบ รัดกุมมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าใครที่มีบัตรเครดิตในรอบนี้ ก็จะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะคะ หรือว่าใครที่มีวงเงินกู้ซื้อบ้านเกิน 1.5 ล้านบาท อันนี้ถูกตัดสิทธิ์ทันทีแน่นอนเช่นเดียวกันนะคะ รวมถึงวงเงินกู้ซื้อรถ ถ้าเกิดว่าใครที่มีวงเงินเกิน 1 ล้านบาท ตรงนี้ก็ถูกตัดสิทธิ์เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ยังมีเงื่อนไขอื่นๆ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ในรอบนี้ที่เห็นได้ชัดเจนนะคะ นอกจาก 3 เรื่องนี้แล้วก็จะมีในเรื่องของรายได้ครัวเรือนนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ จากเดิมในรอบที่ผ่านมาจะมีเฉพาะรายได้บุคคล ถ้าเกิดว่าเกิน 100,000 บาทต่อปี ตรงนี้ก็จะไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียน แต่ว่าในรอบนี้จะมีการนำรายได้ครัวเรือนเข้ามาร่วมด้วยนะคะ หลายๆคนนะยังงงอยู่กับคำว่ารายได้ครัวเรือนคำว่าครัวเรือนนะคะ จะหมายถึงเฉพาะสามีภรรยาแล้วก็บุตรที่อายุไม่เกิน 18 ปีเท่านั้นนะคะ ก็จะนำรายได้ของสามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็บุตรที่อายุไม่เกิน 18 ปีนะคะนำมาหารกัน ถ้าเกิดว่าเรามีลูก 4 คน ลูกคนโตเกิน 18 ไปแล้ว เขาก็จะไม่เอามาหารนะคะ ก็จะหารแค่ตัวเรา สามีเราแล้วก็ลูกที่อายุไม่เกิน 18 ตรงนี้ก็คือถ้าเกิดว่าหาร 3 ออกมาแล้ว ไม่เกิน 100,000 บาท ก็จะถือว่าพ่อกับแม่หรือว่าสามีภรรยาเนี่ยสามารถลงทะเบียนได้ทั้งคู่นะคะ รวมถึงบุตรที่อายุเกิน 18 ปีที่เราไม่ได้นำมาหาร เขาก็สามารถไปลงทะเบียนเป็นรายได้ส่วนบุคคลของเขาได้อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยที่หลายๆคนถามกันเข้ามาเยอะมากว่า ถ้าเกิดในทะเบียนบ้านหนึ่งมีรายชื่ออยู่เป็น 10 คนเลยจะหารกันยังไง ตรงนี้ก็คือเขาจะนับเฉพาะความเป็นสามีภรรยาแล้วก็บุตรที่อายุไม่เกิน 18 ปีเท่านั้น เพราะฉะนั้นใน 10 คนที่อยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกัน เขาก็จะมีความเป็นครอบครัวของแต่ละคนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใน1ทะเบียนบ้านที่หลายๆคนชอบถามว่า1ทะเบียนบ้านสมัครได้กี่คน ก็คือสามารถสมัครได้ทุกคนถ้าเกิดว่าเข้าเงื่อนไขนั่นเองนะคะ และสำหรับตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการชี้แจงออกมาว่า น่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงเดือนสิงหาคม โดยการลงทะเบียนครั้งใหม่นี้นะคะ ทุกคนทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ จะต้องมาลงทะเบียนพร้อมกันทั่วประเทศนะคะ ไม่ใช่ว่าคนเก่าไม่ต้องลง บางคนยังเข้าใจผิดคิดว่าเรามีบัตรอยู่แล้วไม่ต้องลงใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่นะคะ ต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์ด้วย เพราะว่าไม่งั้นคนเก่าถ้าคิดว่าไม่ต้องมาลงทะเบียนใหม่ก็จะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะคะ ส่วนคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าอยู่นะ ตอนนี้คาดว่าจะสามารถใช้บัตรได้จนถึงเดือนกันยายน 65 นะคะ และสำหรับการที่จะลงทะเบียนในครั้งใหม่นี้นะคะ จะใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้เช็คบัตรประชาชนของเรานะคะ ว่าเป็นรุ่นใหม่ที่มีชิปการ์ดหรือยัง ถ้าเกิดใครที่ยังเป็นรุ่นเก่า ต้องรีบไปดำเนินการเปลี่ยนให้แล้วเสร็จก่อนที่เขาจะเปิดให้ลงทะเบียนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมีการประชุมครม.ในช่วงบ่าย เดี๋ยวเรามารอฟังกันนะคะ เพราะว่าคาดว่าวันนี้น่าจะมีการเปิดแนวทางแล้วก็แจ้งกำหนดวันนะคะ แต่จะมีไหมหรือยังไงเดี๋ยวทางเราข่าวสายขวดและน้อยก็จะติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ ส่วนเรื่องต่อมาจะเป็นเรื่องของ เงินที่ทางประกันสังคมจะมีการโอนคืนให้กับผู้ประกันตนมาตรา 40 ทีนี้ก็เลยทำให้มีผู้ประกันตนมาตรา 33 กับ 39 สอบถามกันเข้ามาว่าทำไมถึงโอนให้แต่ม 40 ทำไมถึงไม่โอนให้ม 33 กับม 39 ด้วย ตรงนี้ก็คือ จากครม.ที่เขาอนุมัติออกมานะคะ ผู้ประกันตนมาตรา 40 จะมีการลดอัตราเงินสมทบให้ทั้งสิ้น 6 เดือน เริ่มตั้งแต่กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา และกรกฎานะคะ 6 เดือนนี้แต่เนื่องจากว่าในช่วงกุมภา มีนา เมษาจนถึงต้นต้นพฤษภา ราชกิจจายังไม่ประกาศออกมา ก็เลยทำให้ทางประกันสังคมไม่สามารถลดอัตราเงินสมทบให้กับผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้ ทีนี้ผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่จ่ายเงินสมทบในช่วง กุมภา มีนา เมษา พฤษภา หรือแม้กระทั่งบางคนที่จ่ายล่วงหน้า 6 เดือน จ่ายล่วงหน้าเป็นปี ก็เลยทำให้เขาต้องจ่ายในอัตราเต็ม ทางประกันสังคมก็เลยต้องทำการคืนเงินในส่วนที่ผู้ประกันตนจ่ายเกินไว้ให้กับผู้ประกันตนทุกคนที่มีการจ่ายเกินไว้นั่นเองนะคะ แต่สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 กับ 39 ทางครม.ได้มีการอนุมัติให้ลดอัตราเงินสมทบ 3 เดือนก็คือเดือนพฤษภา มิถุนา และกรกฎาคม 65 นะคะ ก็คือผู้ประกันตนมาตรา 33 กับ 39 ก็จ่ายในเดือนพฤษภาเป็นอัตราที่ลดเลยนะคะ ลดทันทีอย่างเช่น เดิมจ่ายอยู่ 750 บาทสำหรับมาตรา 33 ก็ลดเหลือ 150 บาทโดยอัตโนมัติเลยนะคะ 3 เดือน เดือนสุดท้ายก็คือเดือนนี้นั่นเอง ส่วนผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ ก็ 3 เดือนเช่นเดียวกัน พฤษภา มิถุนา และกรกฎาคม จากคนที่เคยจ่ายอยู่ 432 บาท ก็จะเหลืออยู่เพียง 91 บาทโดยอัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ ผู้ประกันตนมาตรา 33 กับ 39 ไม่ได้รับเงินส่วนต่างตรงนี้นั่นเองนะคะ แต่มีผู้ประกันตนบางรายที่อยู่ในกลุ่มมาตรา 39 แต่ว่าเป็นการหักผ่านบัญชี อันนี้เขาก็จะมีการดีเลย์ไปเดือนหนึ่งนะคะ แทนที่จะลดอัตราเงินสมทบในเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาก็จะกลายเป็นลดให้ในเดือนมิถุนากรกฎาและสิงหานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ประกันตนมาตรา 33 กับ 39 ก็คือเราจ่ายในอัตราที่เขาลดให้อยู่แล้วก็เลยไม่ได้รับการคืนเงินในส่วนนี้นั่นเองนะคะ แต่สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ทุกคนที่จ่ายเงินคืนไว้นะคะ ตรงนี้ต้องเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า อย่าลืมผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนรอไว้ ผูกด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักเท่านั้นนะคะ และก็ต้องพยายามผูกให้เสร็จก่อนวันที่ 1 สิงหาคม เนื่องจากว่างวดแรกที่ทางประกันสังคมจะมีการโอนเข้าให้ก็คือวันที่ 8 ถึง 11 สิงหาคม ถ้าเกิดว่าเราผูกช้ากว่าวันที่ 1 บางทีเนี่ยทางประกันสังคมเขามีการ ตัดเงินเข้าระบบไปแล้วก็จะทำให้เขาโอนเข้าให้เราไม่ทันนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าใครบังเอิญผูกไม่ทันจริงๆ ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าเขาจะมีการโอนให้รอบ 2 ในเดือนกันยายนอีกครั้งหนึ่งค่ะ และสำหรับเช้าวันนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้ทราบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ